เสือพาไปจะเคลียร์ขยะให้ยายได้ไหม ขยะเยอะมากนะคะตอนนี้ฝนก็ตก ระวังทำ ฝนตกแรงนะคะ ฝนตกแรงมาก ก็มาให้เสือพาไปทำ ขอ YouTube ให้นะคะขอโล่ YouTube ตอนนี้ฝนตกหนักไปขึ้นรถก็ไม่ได้นะคะไปโรงพยาบาลก็ไม่ได้ ตอนนี้กำลังเคลียร์ขยะในโทรศัพท์อยู่ กี่วันขอแล้วกี่วันถึงได้
เป็นหนึ่งเดือน
ของเสือเดือนหนึ่งเลยเหรอ
มาตรฐาน
คิดว่าคิดว่าอาทิตย์สองอาทิตย์
ส่งมาจากนอกไม่ได้ส่งมาจากบางกะปิ พูดไปทั่วไปยายสมรเอ
ถ้าส่งมาจากนอกก็คิดว่าสองอาทิตย์ก็น่าจะได้อะไรอย่างเงี้ย
้ย
อ๋อของเสือก็เดือนนึง ยายไม่รู้หรอก แล้วทำไงคนจะมาดูคลิปให้ยายเยอะๆไม่ต้องเอามากมายหรอกเอาวันละเหรียญก็ได้ เดือนหนึ่งสามสิบเหรียญอย่างนี้หรอสามเดือนสี่เดือนได้เหรียญได้ ได้ได้ร้อยเหรียญเหรอโอ้เหนื่อยจังเลย นึกสภาพไม่ออกตอนนี้ได้ไม่กี่เหรียญเอง ได้วันละเหรียญ ก็ต้องยาก ทำยังไงคนจะได้มาดูคลิปอ่ะ ทำแบบไหน เสือ ต้องไปซื้อหมึกตัวใหญ่ๆมานั่งกินเหมือนเขาเหรอ อืม มาขอโล่นะ เอฟ ซี ตอนนี้มาขอโล่ เสือกำลังทำให้ จะได้หรือไม่ได้ยายก็ไม่รู้ว่าจะส่งอีเมลมาแบบไหนอ่ะ ต้องส่งอีเมลมาแล้วยายอ่านไม่รู้เรื่องทำไง
ไม่ต้องสนใจก็ได้รอโลกมาอย่างเดียวแล้ว
อ๋อรอโล่มาอย่างเดียวแล้วใช่ไหม
ประมาณเดือนหนึ่งนับจากวันนี้
อ๋อ นับจากวันที่เราขอใช่ไหม
อืม
วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่สิบเอ็ดใช่ไหมก็สิบเอ็ดเดือนหน้าอย่างนี้เหรอ โอ้โห เงียบเลยทีนี้ กำลังขอโล่ YouTube กัน
ทำไมเปิดทีวีไม่ได้เหมือนเดิม
เน็ตแรงไหมถ้าไม่แรงก็ใส่ของไปของเขา
เปิดไม่ได้จริงๆ เปิดไม่ได้ เป็นเป็นยูโร
ตอนนี้เสือพาไปกำลังทำให้ยายอยู่นะคะยายก็ไม่รู้เรื่องหรอกค่ะ ถ้าเขาไม่ทำอะไรให้ยายก็ไม่ได้ไม่รู้เรื่องนะคะ ภาษาไทยยังอ่านบ่ได้เลย เอฟ ซี เอ้ยเราจะไปอ่านภาษาอังกฤษรู้เรื่องได้ไง จะได้เป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวแล้วเด้อ เอฟ ซี ถ้าได้โล่ มีแต่คนถามว่าจะเอาโล่มาทำอะไร มีแต่คนถาม ก็เลยบอกว่าถ้าได้ถ้าได้โล่เราจะได้เป็นยูทูบเบอร์เต็มตัว เราจะได้ถือว่าเราเป็นช่องใหญ่แล้ว เออ เรามีโล่คลุมหัวแล้ว ดูเฉยๆ เอฟ ซี ดูดูได้แค่ดูแต่ไม่รู้เรื่องนะคะ เอฟ ซี ได้แค่ดูแต่ไม่รู้เรื่อง มีคนเก่งอยู่ไม่ต้องกลัวนะ เอฟ ซี โอ้ฝนตกแรงเหมือนกันนะเนี่ย เออฝนตกวิ่งแป๊บเดียวหายไปเลย มันหลายขั้นตอน จะไปให้คนที่เขาแบบไม่ไม่ไม่มี YouTube เราก็ไม่กล้าเสี่ยง เราก็ไม่กล้าไปให้ใครทำให้ เสือพาไปเก่งนะ เอฟ ซี
ใส่ยายสมรเขาจะมีให้หรือมั้งเนี่ย
ทำไมอ่ะ โอ้ ไม่มีคนดูคลิปอย่างนี้เหรอ
Having trouble finding the right channel. Learn more about how to find the channel.
อืม พูดจะตกใจเลย อ๋อ อย่าพูดให้ยายใจหายนะ พูดจนนึกภาพไปไหนแล้วก็ไม่รู้ อ๋อ ยายเหนื่อยเลยนะถ้า ถ้าไม่ได้ไม่เหนื่อยฟรีเลยเหรอ เขาไม่ให้ใส่อะไร ทำไมถึงว่าเขาไม่ให้
ช่องไม่มีคนดู
ฮะ โอ้
เขาอาจจะคิดว่ายายสมรซื้อผู้ติดตามมา ต้องตรวจสอบอีกเป็นปีหรือมั้ง
หืม เขาซื้อได้ด้วยเหรอผู้ติดตาม
อืม
ฮะ ซื้อตรงไหน
มีขายเยอะ
โอ้ พูดเป็นหนัง
มันไม่มีคนดูไง
พูดเป็นหนังการ์ตูนไปได้
มันเหมือนกับแบบคนที่มาติดตามอ่ะเป็นตัวปลอมไงไม่เป็นตัวจริงไง
อืม มันถึงไม่มีคนดูคลิปอย่างนี้หรอ
อืม ไม่น่าจะได้นะสมรเอ้ย
ถ้าไม่ได้เขาก็ต้องไปหาพี่เน่งเลยเนี่ย ลบขยะให้ยายหน่อยเด้อ ลบขยะให้ยายหน่อยยายลบไม่เป็น ถ้าเจ้าใส่ไม่ได้เขาหอดพี่เหน่งมาพูดแล้ว เหนื่อยจังเลย พูดจน น้ำตาจะไหลแล้ว เอฟ ซี เอ้ย บอกว่าเหนื่อยเปล่าเหรอ ไม่ได้เหรอ โอ้ พูดจนน้ำตาจะไหลแล้ว เอฟ ซี บอกว่ายายไม่ได้หรอกว่าสั่นโอ้ยตายเลย ถ้ายายไม่ได้ทำไง ก็ไม่ได้หรอก ถ้าเสือใส่ให้ไม่ได้ เสือเก่งขนาดนี้ถ้าใส่ไม่ได้ ยายก็ท้อเหมือนกันนะ เอฟ ซี เนี่ยขยะยายลบให้ยายด้วย ขยะเยอะมาก ไปลบตรงไหนยายก็ไม่รู้ อืม เหนื่อยจังเลย เอฟ ซี หมดกำลังใจสามบอกที เสือบอกว่ายายสมรจะได้โล่ไหมวะซ่าน โอ้ยายก็น้อยเลยนะเนี่ยถ้าบอกว่าไม่ได้โล่เนี่ยยาย ไม่รู้จะทำยังไงเลย เอฟ ซี เอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะ ได้ไม่ได้ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ เอฟ ซี เสือพาไปทำให้อยู่